บ้านเดี่ยวในอำเภอวิเศษชัยชาญกับโครงการบ้านฟ้าเคียงดาว ห่างจากวัด 400 ประมาณ 900 เมตร มีบ้าน 3 แบบให้เลือกด้วยกัน แบบแรกบ้านเดี่ยวชั้นเดียว แต่งเฟอร์ครบพร้อมเข้าอยู่ แบบที่ 2 บ้านเดี่ยว 2 ชั้น มาพร้อมฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และห้องนั่งเล่น และยังมีพื้นที่รอบบ้านให้ต่อเติมในอนาคตได้ด้วย และแบบที่ 3 บ้านเดี่ยวชั้นเดียวแบบใหม่ เปิดจองแล้ววันนี้ ตัวบ้าน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวพร้อมห้องนั่งเล่น เห็นแบบนี้ราคาเริ่มที่ 2 ล้านต้นๆ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาชมมาดูบ้านตัวอย่าง เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนได้นะคะ